โอ้ ร้อนเหรอแม่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ไหนกันคะ
ตอนนี้นะคะ วว แอดไวซ์เด้อ อยู่แถวย่าน RCA ค่ะ
และเราจะมากินของอร่อยที่ RCA ค่ะ ซึ่งนั่นก็คือร้านโดนาเบะค่ะ เป็นร้านที่ตัวจริงเรื่องสุกี้แบบญี่ปุ่น ร้านนี้มีคนแนะนำมา ซึ่งคนคนนี้เป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องอาหารมาก ชอบทำอาหารมาก เราไปเจอ guest ของเรากันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ guest
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ เชฟน่านเองครับ เป็นพี่ชายววที่ชวนววแอดไวเดอร์มาเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าร้านเนี้ยจริงๆเราเราเนื่องจากเราปิดโควิดมานานเนาะเราปิดประเทศเราออกไปเที่ยวไม่ได้ ก็จะมีอารมณ์แบบคิดถึงประเทศญี่ปุ่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นร้านนี้นะครับ มีมา สิบห้า ปีแล้วนะครับ จุดเด่นของเขาเลยก็คือ SukiYaki นั่นเอง SukiYaki น้ำดำออกหวานนิดๆเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยอยากให้ทุกคนติดตามเข้าไปดูข้างใน
เมนูเยอะมากเลยนะคะ มีถึงสองเล่มด้วยกัน เล่มนี้จะเป็นสุกี้ชาบูนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมียากินิคุด้วย หรือถ้าเกิดใครไม่อยากมีเตาอยู่หน้าตัวก็จะมีเซตอาหารกลางวันด้วย ซึ่งเซตอาหารกลางวันเขาบอกว่าราคาดีมาก special set เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น วันนี้เราก็จะลองกินทุกอย่างเลยค่ะ
จะไหวเหรอครับ
เรามีพี่โน้ตมาด้วยนะคะ จะกลัวอะไร แทนไหมคะ ระหว่างรออาหารนะคะ เราก็มาเดินดูร้านก่อนเพราะว่าร้านน่ะน่ารักมาก มันมีของกระจุกกระจิกเต็มไปหมดเลยอ่ะ ขอเดาว่าเจ้าของร้านมีความสะสมของอยู่ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เมื่อไหร่เราจะได้ไปญี่ปุ่นคะ อ๋อ อีกสองปีเลยเหรอคะ โอเคค่ะ รู้ได้ไงว่าสองปี ก็มั่วๆไป วัคซีนยังไม่ได้ฉีดเลย มันมีความเป็นแบบญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นโบราณอ่ะ ญี่ปุ่นแบบสมัยยุคแบบหนังเรื่อง Always อ่ะ ใครเคยดูมั่ง นี่ แล้วก็มีแบบเนี่ยขวดเหล้าสาเกแบบเต็มไปหมดเลย มีหน้ากงหน้ากากอะไรอย่างเงี้ย คือเสาก็คือยังต้องต้องมาแปะแปะอะไรตกแต่งน่ารักอ่ะ คือเรารู้สึกว่ามันคือ inner ความอินของเจ้าของร้านที่ไปญี่ปุ่นมาแล้วสะสมของมาแล้วก็เลยเอามาแบบมาตกแต่งร้านต่ออีกทีอ่ะ อุ้ยเชฟนั่นกำลังคุยกับพี่โบที่เป็นเจ้าของร้านอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปถามดีกว่าว่าทำไมถึงตกแต่งร้านแบบนี้ สวัสดีค่ะ พี่โบหนูมีความสงสัยมากว่า ของเหล่านี้เอามาจากไหนคะ
ก็ผสมกันมีเอามาจากญี่ปุ่นด้วย แล้วก็เอามาแบบมีพี่ที่ที่ช่วยแต่งร้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปหามาตามตลาดมือสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่หลาย ๆ อย่างก็ <laughs> เอาเอามาจากญี่ปุ่นไปเที่ยวแล้วก็ซื้อเก็บสะสมเล็ก ๆ น้อย ๆ มา ก็ brief เพื่อนไปที่เป็นดีไซเนอร์บอกว่าเอาแบบ always อะหนัง always อะเอายุคนั้นเลย
ที่หนูเพิ่งพูดไปเลยว่าเหมือนหลุดมาอยู่ในเรื่อง Always
เออคือคือชอบ feel นี้ไงก็เลยรู้สึกแบบอยากให้แบบลูกค้าเข้ามาแล้วเหมือนเหมือนหลุดเข้ามาอยู่อีกโลกหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเหมือนแบบเหมือนเข้ามาในบ้านเราที่เราแบบเอาของตกแต่งเล็กๆน้อยๆมาวางสะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คุยกันแล้วบอกว่า ชอบสุกี้แล้วสมัย สิบห้า ปีที่แล้วไม่มีสุกี้ขายเฟ้ย
อ๋อ ก็เลยทำกินเอง
เลยต้องทำกินเองซะเลยนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความ original ของการทำสุกี้ใช่
สมัยนู้นแบบคนไทยคิดถึงสุกี้ก็จะเป็นน้ำใส
เอ็ม เค
อะไรอย่างนี้แต่ไอสุกี้น้ำดำสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยมันยังไม่ค่อยมี เนี่ยแหละค่ะ
เลยทำกินเองเลย
ใช่
อยากกินมาก
ใช่ค่ะ
นี่คือวากิวญี่ปุ่น เอ โฟร์ อันนี้คือวากิวออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เลือกกันเองว่าจะไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือจะไปเที่ยวออสเตรเลีย
ความ original ของ SukiYaki ต้นตำรับญี่ปุ่นของที่นี่นะคะ คือว่าเราจะ ไม่ได้โยนทุกอย่างลงไปในหม้อ แบบที่เรากินกันปกติ แต่เราต้องมีพิธีกรรมในการที่พี่เขาจะมาผัดให้
SukiYaki นะครับญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบเป็นสุกี้ไทยที่มีน้ำมาแล้วเราก็อะไรไปลวกๆใส่เข้าไปปิดฝารอให้เดือดให้สุกแล้วตัก ไม่ใช่ มันต้องมีการผัดโดยการที่เอาน้ำซอสดำหรือน้ำซอสสุกี้เนี่ยไปผัดกับพวกหอมพวกอะไรที่มันสุกยากซะก่อนจากนั้นน่ะเอาเนื้อบางส่วนนะผัดให้น้ำมันเนื้อมันออกนะครับจากนั้นก็เรียงผักต่างๆลงไป แล้วค่อย top ด้วยน้ำสุกี้ทีหลังปิดฝารอให้สุกนิดหนึ่งก็กินได้เลย อร่อยมาก
โอ้ ว้าว
ยา เขาบอกว่าเนื้อที่นี่นะครับแผ่นเท่าหน้า โอ้โห นี่นะฮะ SukiYaki ชิ้นแรกสุกกำลังพอดี เวลากินเนี่ยให้กินเนี่ยแบบนี้ ความหวานของเนื้อที่เป็นลวกกับน้ำดำเนี่ย เวลาเราจิ้มกับไข่มันๆนะ ไข่สดๆนะ เข้ากันมาก คำใหญ่แล้วเลย อืม
นี่รายการววแอดไวซ์เดอร์นะคะทำไมเชฟน่านได้กินก่อนล่ะ เราจะกินเนื้อ เอ โฟร์ กันเลยดีกว่า นี่มันผ้าแพรไหม จะเอาน้องลงน้ำแล้วนะคะ ตีไข่ก่อนตีไข่ก่อน จะบอกว่า ปกติเราไม่ชอบกินไข่ดิบเลย แต่ต้องกินกับ SukiYaki เท่านั้นถึงจะกินไข่ดิบได้ รู้สึกว่า ไข่ดิบพอกินกับเนื้อแล้วมันแบบมันทำให้มันขึ้นอะแล้วก็มันช่วยทำให้หายร้อนด้วย เนี่ย พอไข่มันเคลือบเนื้อแล้วมันทำให้เอาเข้าปากแล้วอย่างพอดี ละลายในปากค่ะ
อืม
แซ่บไหม
เนื้อนุ่มมาก
เนื้อนุ่มมากจริงๆคือพี่โน้ตนะคะไม่กินไข่ไข่ดิบพี่โน้ตก็เลยทางร้านก็เลยมีน้ำจิ้มแซ่บให้พี่โน้ต
น้ำจิ้มแซ่บลงตัวเลยค่ะ
มันเป็นน้ำจิ้มยังไงอะแล้ว
พอนสึใช่ไหมเขามีพริกมีกระเทียมแต่ว่ารสชาติจะเข้มข้นแบบร้านทั่วไปเป็นน้ำจิ้ม work มาก
โอ้ยอยากกินบ้างเลย อันนี้คือเบคอนฮะ อันนี้คือเบคอนนะคะลองจิ้มน้ำจิ้มแซ่บดู อืม อันนี้ก็ดีเนื้อเบคอนแบบดีชั้นเนื้อชั้นมันกำลังดีเป็นเบคอนชิ้นหนาหน่อยมีคุณภาพเนาะไม่ใช่เบคอนแบบบางบางจะบางไปไหนรู้สึกถึงได้รสเนื้อรสมัน และความดีงามคือน้ำจิ้มแซ่บนี้ มันคือพอนสึใส่พริกกระเทียมได้อารมณ์แบบเหมือนมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วพกน้ำพริกมาด้วยอ่ะมันก็เลยจะแบบเป็นความแบบญี่ปุ่นไทยที่ลงตัวมาก
มันเป็นเนื้อที่แบบไม่บางจนเกินไปเนาะ อันนี้มันมีความหนา เนี่ยดูดิ มันมีความหนาเห็นชัดๆเลยอะว่าเนื้อมันหนา มันไม่ใช่เนื้อบางๆ เราต้องโซ่เข้าไปนี่ อย่างนี้นะ อืม อืมนุ่มมาก รู้สึกเลยว่าถ้ามีตังค์จะสั่งจานนี้อย่างเดียว อร่อยมาก
แพนมาทางนี้ค่ะ ในระหว่างที่พี่ต้อมพี่โน้ตกำลังชื่นชมเนื้ออยู่นั้น ฉันก็จะได้กินผักกินหญ้าที่อยู่ในหม้อ แล้วก็พบว่าโอ้โห มันซึมซับน้ำดำเข้ามาได้แบบ กำลังพอดีมาก สิ่งที่อยากจะให้ดูคือเห็ดหอม นี่คือเห็ดหอมที่ถูกกัดไปแล้วครึ่งหนึ่ง แล้วพอกัดเสร็จปุ๊บก็แบบโอ้มันอร่อยมากต้องบอกต่อ ก็คือว่าเห็ดหอมที่ซึมซับน้ำดำเข้ามาในตัวมันแล้ว แล้วพอกินเข้าไปปุ๊บมันก็จะได้แบบรสชาติแบบเค็มๆหวานๆของน้ำดำและได้กลิ่นหอมของเห็ดหอมแบบ มันเป็นคำที่ดีมากแต่มันมีชิ้นเดียว เพราะฉะนั้น
นี่พวกเรายังไม่ได้ถามตัวจริงเรื่องชาบูปิ้งย่างแล้วก็ สุกี้เลยนะครับ
ไม่กล้าออกตัวขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าคือพี่อ่ะปกติเป็นคนชอบกินสุกี้น้ำดำอยู่แล้ว แล้วก็นานๆจะเจอร้านที่น้ำน้ำสุกี้เขาอ่ะไม่หวานจนเกินไป คือบางทีพอแบบบางร้านเราจะเจอพอหวานจัดปุ๊บอ่ะมันทำให้เรากินได้แค่นิดเดียวไงอันนี้มันจะซดก็ได้ และตัวน้ำก็งวดเข้าไปในแบบเนื้อดีเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะให้บอวันนะครับ ซึ่งเป็นช่างภาพของเราในทริปกินครั้งนี้เนี่ย ชิมบ้างจะได้เข้าใจว่ามันอร่อยยังไงนะฮะ
เริ่มนะคะ อืม อืม เป็นอย่างที่ทุกคนพูดเลยค่ะ เอ โฟร์ ของวัน เนื้อออสเตรเลียก็ดีมากแล้วนะ รู้สึกว่านุ่มแล้วก็ เหมือนไม่เหนียวอ่ะ นุ่มไม่เหนียว แล้วก็มีรู้สึกได้เคี้ยวเนื้อ ที่มีคุณภาพดี ไหนมาเทียบกับ เอ โฟร์ สิ เนื้อ เอ โฟร์ มันก็แบบมันเยอะอะ แต่เอาจริงๆ
ชอบเนื้อออสเตรเลียมากกว่า
ชอบเนื้อออสเตรเลีย รู้สึกว่าก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ
ไม่ใช่สายมัน
ไม่ได้ถูกปัดตกไปขนาดนั้นน่ะ หนูรู้สึกว่าถ้าถ้าถ้าหนูมีเงินน่ะ หนูจะไม่สั่ง เอ โฟร์ สองที่แบบพี่ต้องแบบเชฟน่าน หนูจะสั่ง เอ โฟร์ หนึ่ง ออสเตรเลียหนึ่งเหมือนวันนี้แหละ รู้สึกว่า อันที่มีเนื้อมันก็ให้ feel ที่ไม่เลี่ยนดี ส่วนอันที่มีมันมันก็เป็น feel แบบ <sighs> กินมันแต่มันกินแบบนี้ทุกคำไม่ได้ อืม รู้สึกว่าสอง สองอย่างเนี้ยดีแล้ว ฉันอยากให้เธอชิมอันนี้ เต้าหู้ที่ชุ่มไปด้วยน้ำดำ ร้อนเหรอแม่ เต้าหู้มันแบบมันซับน้ำน้ำดำเข้าไปอ่ะ อร่อย รู้สึกแบบ รสชาติดี เราต้องมีอะไรพวกนี้มาตัดเลี่ยนกับเนื้อบ้างอะค่ะ คือถ้าเราจะกินแต่เนื้อมันก็ไม่ครบเครื่องเท่าไหร่ ย้ายโต๊ะค่ะ ย้ายโต๊ะเพราะว่าเราจะกินปิ้งย่างต่อ และต้องใช้เตานี้ ที่ร้านก็คือนอกจากสุกี้แล้วยังมีปิ้งย่างด้วยนะคะ เราก็เลยต้องกินต่อค่ะ ลายสวยมากอะพี่โบนี่เนื้ออะไรอะคะ
อันนี้เป็นเนื้อลายพิเศษค่ะ เป็นแบบส่วนส่วนสันคอที่แบบคัดลาย มาค่ะ เป็นไทยเฟรนช์ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่านอกจากลายสวยเนี่ยรสชาติจะสวยด้วยหรือเปล่า
เอาอันนี้ก่อน อันนี้นะครับ ดูเผินๆเนี่ยนึกว่าเนื้อญี่ปุ่นปะ แต่นี่คือเนื้อไทยไทยเฟรนช์เนาะเป็นเนื้อลูกลูกครึ่ง ย่างเนื้อนะครับ เราจะย่างให้มันเกรียมไฟแรงๆนะถ้าเนื้อไม่ไม่หนามากนะ แล้วเราก็จะกลับครั้งเดียว ให้น้ำมันมันเต้นเลยนะกลับครั้งเดียว ห้ามแช่เนื้อ ห้ามปิ้งเยอะๆๆๆๆๆไม่เอาไม่เอา
ใครชอบทำแบบนี้คะ
คนนี้แหละ
ไม่ใช่แค่ปิ้งย่างค่ะสุกี้เมื่อกี้ก็โดนค่ะถ้าแช่เนื้อปุ๊บนี่โดน
สุกแล้ว พอดีแล้วข้างในตรงกลางยังชมพูอยู่ กินได้อร่อยแน่นอนนะอาเชิญครับววัน
ให้หนูคนแรกเหรอ
ใช่ครับ
ขอลองกินแบบจิ้มเกลือนะคะ เพื่อสัมผัสถึงรสเนื้อเพียวๆ มันมีส่วนที่เป็นมันที่แบบกระจุกตัวกับส่วนที่เป็นเนื้อมีมันแทรกอร่อยนุ่มมันมีมันนุ่มแต่มันไม่ได้แบบนุ่มขนาดละลายในปากมันมีมันมีอะไรให้เคี้ยวอ่ะอร่อย เป็นไทยเฟรนช์ที่มันมากคนชอบมันน่าชอบแต่ วิธีการแก้เลี่ยนจากมันก็คือเราได้กินกับผักกับกระเทียม มีความเกาหลีสไตล์ขึ้นมาอร่อยค่ะ คารูบี้ เอ โฟร์
คารุบิ
เมื่อกี้เราไปเที่ยวไทยเฟรนช์มาตอนนี้เรากำลังไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นเนื้อญี่ปุ่น เอ โฟร์ นะจ๊ะ มันเนื้อญี่ปุ่นมันละมุนกว่าว่ะพี่คือไทยเฟรนช์อะความมันกับความเนื้อมันแบบ มันแยกแยกส่วนหมายถึงว่าพอกินเข้าปากแล้วมันรู้สึกแยกส่วนกันอะแต่ว่าพอเป็นเนื้อญี่ปุ่นแล้วรู้สึกว่ามันมันละลายไปกับเนื้อเออ เราก็เลยขอข้าวมาด้วย
อันนี้นะครับ พี่โบเจ้าของร้านเนี่ยให้ลองมาชิมดู นั่นคือส่วนที่เรียกว่า rib cap rib ก็คือซี่โครง cap ก็คือหมวกด้านบนของซี่โครงจะเป็นการ trim ออกมา เราจะได้ส่วนเนี้ยเขาบอกว่าส่วนนี้มันมีน้อย ดูดิ มันนี่แบบกับ มันแทรกนี่เยอะมากๆ เดี๋ยวมาชิมกันว่า มันรสชาติเป็นยังไง
มันกระฉูดเลย
สำหรับ rib cap นะครับ ก็เป็นสัมผัสแบบ มันจะมี มันแตกอะไรในปาก แล้วก็มีเนื้อให้เคี้ยว แล้วก็มีเหมือนเอ็นหนึบๆให้เคี้ยวด้วย มันจะเป็นแบบสามสัมผัสแบบนี้เลย สายที่แบบชอบมันๆนะ กัดเข้าไปแล้วมันแตกออกมาอย่างนี้นะ ตัวนี้ตอบโจทย์
มันเป็นเนื้อแบบส่วนที่ดึงๆ แล้วมันมันก็แบบไม่ได้มันเป็นมันแบบ ไม่ได้เป็นมันแบบนิ่มๆอ่ะ มันเป็นมันแบบดึงๆอ่ะ มันก็เลย มันก็เลยเลี่ยนน้อยกว่านิดนึง ตอนนี้นะคะ เชฟน่านกำลังจัดช่องน้อยด้วยการทำหน้าที่ย่างอย่างเดียว แล้วก็คีบให้คนอื่นคีบคนอื่นให้คนอื่นนะตัวเองก็ไม่กิน ปกติกินแค่อย่างเดียวแล้วก็จบ อันนี้รู้สึกเหมือนกินอาหารสองมื้อต่อกัน ก่อนจะจากลา มีที่หนึ่งที่อยากพาไปดูค่ะ นั่นก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำของร้านนี้นะคะ มีความน่ารักมาก วันได้ถ่ายรูปไปหลายช็อตทีเดียว ก็เลยอยากจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำกันค่ะ มันน่ารัก มันมีการแบบแปะแปะผนังนู่นนั่นนี่ และนี่เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจะมีภาพจากเรื่อง Always ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เข้ามานี่ค่ะ ถ้าใครคิดถึงญี่ปุ่นนะคะ ก็อยากให้เรามากินที่ร้านโดนาเบะกันค่ะ คุณจะได้เจอกับ SukiYaki แบบต้นตำรับ ผัดให้กินที่โต๊ะเลยค่ะ แล้วก็ยังมียากินิกุปิ้งย่างด้วย ถ้าเกิดตกลงกับเพื่อนไม่ได้ว่าจะสุกี้หรือจะปิ้งย่างดีก็มารวมตัวกันที่ร้านนี้เลยค่ะ สรุปว่าร้านนี้ ววแอดไวซ์เดอร์จ้า บ๊ายบาย